สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรด คลิปนี้น้ำหนึ่งจะมาอัปเดตสต็อกอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานค่ะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้านะคะ minor change แล้วเนาะ กระจังหน้าเดิมๆค่ะ ด้านหน้าเดิมๆนะคะ ท้ายเดิม เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ป้ายทะเบียน หกกไก่ทอพุเท่า สี่หนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้นะคะกรอบไฟหน้าเป็นไฟ multi เอ่อ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector มีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ได้เป็นไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คันนี้ได้กระจังหน้าเดิมๆไปเลยนะคะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นิ้ว แม็กขอบ สิบห้า นิ้วค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ด้านข้างสวยๆไปแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ที่เปิดด้านนอกนะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำ จะได้เป็นเบาะผ้า มีถุงลมนิรภัยสองใบ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยสามก้านเป็นพวงมาลัย power คันนี้นะคะ อย่างที่บอก มีถุงลมนิรภัยให้สองใบ เครื่องเสียงค่ะ รองรับ ซี ดี ยู เอส บี นะคะ แอร์ เป็นแบบหมุนอนาล็อก power outlet นะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ power outlet ปรับแอร์ตรงนี้ได้นะคะ แบบจะเปิดลมจากภายในนะคะ หรือภายนอกเข้ามา อันนี้จะเป็นแบบหมุนอนาล็อก คอนโซลด้านหน้าค่ะ กระจกมองหลังมีตัวตัดแสง ไฟด้านหน้าห้องผู้โดยสาร คันนี้นะคะ ไม่ได้มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะ อ่ะ คันนี้นะคะ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้ ไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลกว่าๆกระจกมองข้างนะคะพับปรับไฟฟ้า ในส่วนของประตู ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข ด้านข้างประตูนะคะก็ที่เปิดด้านในเป็นสี piano black นะคะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้า คันนี้นะคะเป็นระบบ central lock นะคะ มาดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันบ้าง กระเป๋าใส่เอกสารนะคะอยู่ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้า เบาะเดียวเนาะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ Vios ค่ะเป็นรถที่ขับขี่ ประหยัดน้ำมันนะคะทนทานมากๆเลยใช้ไปได้ยาวๆเลย ด้านหลังค่ะได้ท้ายเดิมๆสวยๆค่ะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย ตาสัญลักษณ์ Vios อยู่ครบค่ะ มีไฟทับทิมให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะคะคันนี้ท้ายเดิมๆ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ รองรับ อี ยี่สิบ นะคะคันนี้ เจ้าของขับมือเดียวเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง เอามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของตรงเบ้าโช้คนะคะมีมอกนะคะติดอยู่รอยตะเข็บนะคะอยู่ครบนะคะรอยปั๊มอยู่ครบ ได้ด้านข้างแก้มสวยๆเลยนะคะเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะคานด้านหน้าสวยๆเลยไม่มีชนหนักยุบนะคะคานด้านหน้า รถคันนี้ไม่ช้ำเลยนะคะสภาพสวยมากๆรับประกันคุณภาพค่ะ อ่านะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะก็การันตีค่ะ รถทุกคันคัดเกรดนะคะเดิมๆเลยนะคะ มีรถมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะเปิดมา ยี่สิบสาม ปีรับประกันคุณภาพรถแน่นอนนะคะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยัง สภาพเดิมๆสวยนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ราคา สามแสนแปดห หมื่นห้าพัน นะคะ ผ่อนได้ยาวๆได้ถึง เจ็ด ปีเลย แปดสิบสี่ งวดนะคะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ราคาตัวรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหกร้อย บวกลบนิดหน่อย ใครสนใจติดต่อน้ำหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ติดต่อได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถขับขี่ในเมืองหาที่จอดรถง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ Toyota Vios คันนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ สภาพสวยรถไม่ช้ำเจ้าของขับมือเดียว ใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ สอบถามได้ฟรีเอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ